อ่ะสวัสดีกันตอนเช้าๆครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอายังวนเวียนวนเวียนอยู่น้ำหัวน้ำสวนคือเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่อนซ่อนดอกไม้งามแห้งพี่น้องนะครับ ดอกบานชื่น มีโครงการว่าสิเก็บเมล็ดพันธุ์ใส่ซองหรือแจกพี่แจกน้องอยู่ด้วยนี่แต่ว่าหากเบิ่งสถานการณ์ก่อน นะครับ เก็บรวมๆหลากหลายสีซองหนึ่งให้มันมีหลายๆสีเถอะให้พี่ให้น้องเขาเอาไปหว่าน อ่ะปลูกเป็นย่อมเป็นย่อมเป็นกลุ่มไปถ้าเบิ่งเนาะเนี่ยมันจะงามคือจังของยายแก้วแฟมิลี่นี่ นะครับ ดอกบานชื่นนะครับ ปลูกเทื่อเดียว นะครับ ปลูกตั้งแต่ออกมาอยู่ที่แรกนะครับพี่น้อง อ่ะเม็ดมันหล่นลงดิน มันก็เกิดอีกช่วงหน้าแล้งมันก็บ่ตาย เพราะว่ามันจะฝังตัวอยู่ดิน มันก็เอิ้นว่าช่วงเมล็ดพักตัวนะ นะครับมันมันบ่ตายเด้นะพอได้ฟ้าได้ฝน เม็ดมันเขาก็เม็ดเขาก็งอกออกมาอีกคือเก่า นี่พี่น้อง บานชื่นนะครับ เบิ่งแล้วก็ซื่นหูซื่นตาอยู่กับดอกไม้ แมงก็มักมักแมงก็เบื่อหลายๆแต่ว่ามื้อนี้บ่เห็นลมแห้งเนาะ พี่น้องดอกของเขาสวยมาถ่ายใกล้ๆนะครับ แต่เก่ามีแต่ถ่ายผ่านๆเผินๆ บัดนี้เอาใกล้ๆเลยมีหลายพันธุ์เลยพี่น้องรุ่น กีบเดียวกีบซ้อนหลายกีบนี่นี่รุ่นรุ่นกีบซ้อนนั่นสิก็มีนี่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  พี่น้องโอ้สีชมพูสุดฉาดขนาดสีงามพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมื้อนี้คลิปนี้เบิ่งตั้งแต่ดอกไม้ล้วนๆก่อนเฮามื้อนี้ นะครับพูนแปลงหนึ่งไปเบิ่งแปลงพุ่นบัดนี้ พี่น้องเบิ่งต้นนี้ต้นจนแห้งบ่ล่ะเพิ่น ว่าใบแห้งบ่ล่ะแต่ว่าดอกมันยังซื่นๆอยู่สมซื่อบานซื่นนี่หลี <laughs> ดอกยังซื่นมากอกไปแกกอยู่นี่แต่ว่าต้นแห้งแล้วท่าน เพราะว่ามันอยู่ในกระถางน้ำบ่พอปานใด แต่ว่าดอกมันซื่นมากอกแม่แกกอยู่อ่ะสมซื่อเนาะบานชื่น พี่ไว้มาแปลงไงพี่น้องนะครับ แปลงนี้หลากหลายสี นะครับเพราะว่าจะเป็นสีชมพูสีขาวสีส้มสีเหลือง แทบทุกสีว่าซะนี่นี่บานชื่นสีขาวก็มี นะครับบานชื่นสีขาว สีชมพู
เป็นสองชั้น
สีส้มรุ่นหลายกีบหลายสั้นหลายพันหลายดอกพี่น้องนี่นี่นี่แบบนี้ก็มี นะครับ หรือจะเป็นกีบธรรมดานี่ก็มี นะครับพี่น้องเลาะเบิ่งมัน ดอกของเขาเนี่ยบ่ต้องห่วงพี่น้องออกตลอดตั้งแต่ ตั้งแต่เกี่ยวเข่ามาเนาะทุกคลิปทุกคลิปพี่น้องก็จะเห็นว่าจะมีดอกบานชื่นที่ตลอดนะครับ ออกตลอดเลยบัดนี้นะครับพี่น้องนะ นะครับ หลายสีหลายสัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวมีโอกาสจะรวบรวมเมล็ดพันธุ์ด้วยพี่น้องเด้อ รวบรวมเมล็ดพันธุ์ใส่ซอง ใส่ซองเอ่อ แตบ หีดแตบจังหน่อยนะซองน้อยๆ นะครับอ่ะสมนาคุณพี่น้องสำหรับผู้ใดถ้าอยากได้เนาะ นะครับสำหรับดอกบานชื่นนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ของยายแก้วแฟมิลี่ของพ่อใหญ่ขวัญใจชาวทุ่งนะครับเดี๋ยวจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ฝากนะพี่น้องเนาะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงนะครับปลูกเทื่อเดียว นี่ก็ยายแก้วบ่ได้ปลูกด้วยนี่มันขึ้นเองนะครับ มันขึ้นเอง แม่นบ่เลย เนี่ย ซุ้มใหญ่ยุบไปซุ้มน้อยก็ขึ้นมาแทน นะครับนี่หลายหลากมากสี จะปลูกเป็นกุ้มหรือปลูกเป็นกอหรือปลูกเป็นแปลง ก็ได้เบิดนะครับ ปลูกได้เบิดนี่นี่นี่ นี่สีนี่ก็งามพี่น้องสีส้ม กีบซ้อนนะครับนี่ออกมาเป็นกุ้มนี่เป็น กุ้มเป็นกอเป็นอันนี้ ล่ะ นี่ปลูกบนต้น หางลิงวัดแน่ๆก็ยังเจอบานซื่นงำเอา นี่พี่น้อง แม่นเบิดเลย พี่นะยืดใส่แสง นะครับเป็นไม้ที่ชอบแสงเป็นดอกไม้ที่ชอบแสงพี่น้องนะครับ ชอบแสงชอบน้ำ บานชื่นเนี่ยเนี่ย พี่ถ้าพี่กระแมนครับแมนเบิดเลยปลูกใส่งามหันมาเถอะเพื่อนนี่ นะครับออกดอกให้เชยส้มออกดอกให้ได้ ส้มได้เบิ่งตลอดเลยสำหรับบานชื่นนะครับอยู่หน้าบ้านยายแก้วนี่แหละนี่ พี่น้อง เป็นดอกสีชมพูหลายกีบหลายสั้นหลายซ่อน หลายหลืบมาเถอะ คุณพี่น้อง อ่ะคลิปนี้เอาบานชื่นล้วนๆมาให้เบิ่งนะครับ หรือจะมักสีแดงเข้มอ่ะผู้มักแดงถือกระแพงแดงไว้ก้อนกันนี่รุ่นนี้เลยนี่ นะครับนี่นี่นี่ สวยสวยมากพี่น้องโอ้งามอีหลีนะครับบานชื่น นะครับ เนี่ยรุ่นลายกีบลายสั้นก็มีนี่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  นี่นะครับอ่าเดี๋ยวจะได้รวบรวมพันธุ์ไปรู้สึกว่ามันจะเป็นพันธุ์ ที่ค่อนข้างจะ ดีนะพี่น้อง เบื้องลักษณะกีบดอกเขา อันนี้เป็นโซนสีแดงนะครับ โอ้โหอันนี้พาดขาว่ามีงูตกใจหมด อ่ะพี่ยายแก่กำลังหดน้ำให้ ที่จริงเขาเขาเป็นกลุ่มสิกับน้ำก็บ่ได้เปลืองได้หยังเพราะปะได้สาดไกลๆไปก็ เขาก็งามแล้ว พี่พี่น้อง เป็นดอกไม้ดอกไม้ไทยๆเฮาเนี่ยแหละครับ
เป็นดอกไม้ที่ดอกดน
ดอกดนเข้ากับ เหมาะกับสภาพภูมิอากาศของไทยเฮาว่าต้องอ้าวย้อนแสงแล้ว อ่ะท่านที่เฮ็ดแปลงดาวเรืองลองมาเปลี่ยนเป็นแปลงบานซื่นลองเบิ่งดู นะครับจะเป็นจังไดนะครับ ให้หน้าให้นี่เต็มไปด้วยบานซื่นจังซี่สิบ่คักปานหยังบ่มันดนพร้อมดอกมันดนไหมพี่น้องนะครับนี่ นะครับ สีสมอันนี้นะครับดอกผสมสีผสม นะครับเนี่ยดาวเรืองขึ้นมาเห็นบ่ เจอบานซื่นงำเอาอยู่เลย นะครับนี่ อันนี้นี่เป็นดอกพื้นๆธรรมดากีบเดียวนะครับ ส่วนส่วนนี้มันเป็นกีบซ้อนมาเนี่ยนะครับ อันนี้มันรู้สึกว่ามันจะแก่แล้ว อ่าเป็นกีบซ้อนเนี่ยใหญ่กีบใหญ่ไปแบบ จะเอาไปเสียบแจกันจะไปประดับพานหรือประดับจะไหนก็โอเคนะครับสำหรับบานชื่นเนาะเนี่ย นะครับสีเขาเด่นสีชัดถ้าว่าแดงก็แดงถ้าว่าส้มก็ส้มไปเลย ถ้าว่าชมพู่ก็ชมพู่ไปเลยขึ้นจังสินี่ นี่พี่น้องนี่ เมื่อมันมาร่วมกันอยู่หลายๆหลากหลายสีสันมันก็งามซะตัวบัดนี้ สำหรับดอกบานชื่นนะครับ นี่โทนสีแดงว่าพื้น ผู้ขามักสีแดงแล้วนี่ดอกงามดอกไง โอ้ดอกเห็นไหม เหมาะที่จะเก็บไว้ทำพันธุ์ก้านดอกก็แข็งดีนี่พี่น้องนะครับ ก้านดอกก็แข็งดีบ่หักง่ายถึงว่าดอกจะใหญ่ นะครับ สาเหตุที่ก้านดอกแข็งดีนะครับเขาใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย ขี้ไก่กับไอ้ ปุ๋ยหมักกากกาแฟนะครับเฮ็ดให้ ลำต้นแข็งแรงก้านดอกแข็งแรงบ่หักง่ายนะครับถึงจะล้มแห้งงานกันเลยข้อสำคัญคือก้านมันใหญ่พี่น้องนะครับก้านใหญ่ นะคลิปนี้เบิ่งแต่ดอกไม้ซะก่อน ดอกไม้ล้วนๆนะครับ นะมันขึ้นเป็นกลุ่มมันก็งามนี่พี่น้อง นะครับขึ้นเป็นกลุ่มกลุ่มละสี่สาหาต้นนี่ มามันก็จะประมาณนี้ป่ะนี่ออกเป็นกลุ่มเสียเลยนี่นี่ โอ้ยแต่ละดอกพี่น้อง นี่มีแต่ดอกเบิดนี่ นะครับ ต้นหนึ่งมีหลายดอกป่ะนี่นะครับ บานชื่นบานชื่นนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับคลิปหน้ามีอย่างดีจังพอกันมาคลิปนี้ผ้าเบิ้งดอกไม้ล้วนๆนะครับ เดี๋ยวมือเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับจังสิพามาเบิ้งว่าเฮาจะเก็บเอาแบบใด นี่นี่นี่ซุ่มดอกแก่ๆ นี่ดอกมันแก่ นี่เมล็ดพันธุ์เขาจะเอานี่ละนี่แหละ เม็ดเขาจะอยู่ในนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม